พี่น้อง เปลี่ยนมือหว่านก่อนพี่น้อง เปลี่ยนมือหากินนะก่อนพี่น้อง นี่พี่น้อง น้ำบาดาลเฮา สูบเรียบร้อยพี่น้อง ถ้างุมได้แล้วบาดนี่ ซ้ำสิป่นนะ พลังงานแสงโซลาร์เซลล์พี่น้อง ซอยสระบ่ให้แห้งไดพี่น้อง ข้อดีของมันก็ได้ จากสระแห้งเคยแห้งก็บ่แห้งพี่น้อง ใส่สูบน้ำบาดาล นะ เอาตีนคุมเอา ได้อยู่บ่นะ จุ่มแหน่ จุ่มแหน่ จุ่มหลังโลด บ่เอานะ เอานอก ไป พี่น้องมาเบิ่งฟังนะ บรรยากาศ มีสระก็พอได้เก็บพี่น้องเอ้ย พอได้เล็ม แต่ว่าปลากับอันหยัง หมูกับแพง ปลาตะเพียนน่ะทิ่มลงไป ตัวน้อย ปลาเข็งน่ะถืกดีขนาดเลย คือสู้บาทปลาเข็ง หาแนวกินเที่ยงพี่น้อง นี่แหละ
คือตุ่มเนี่ย
สุดหลัง
สุดหลังเหรอ
โอ้ ปล่อย
ตายแล้ว ที่บ่ได้ตัวเลย กินออนไลน์
ตายคืน คืน ทิ่มลงเลย พูด มันบ่ตายยัง มันบ่ตายง่ายปานนั้นดอก ปลาขอคือบาดบ่ บาดบ่น่ะ
ธรรมดา
ปลาเข็งน่ะได้สุบาทปลาเข็งน่ะ ว่าสิแดดก็บ่แดดปานใดเนาะ บ่ายเที่ยงก็ได้ เข็งยังดีอยู่ เนี่ย ปลาเข็งได้สุบาทนะวะ คืน บ่คืนเลย
กินออกไล่แล้ว
ปล่อยมันซะตัวน้อย
ว้าย ปล่อยว่าบ่
ตัวขิงนี่ยังบ่ปล่อย ขังไว้นะ
โดดเนาะ
มันห้อยเสรี พอกินอยู่ทำนี่ ทำหน่วยทำนี่ อากาศพี่น้อง บรรยากาศช่วงเที่ยงหากินพี่น้อง หนองบ่เยอะดอกพี่น้อง พอดีหว่าน พอดีงม พอดีตึกกิน มาใส่เลี้ยงปลานำ คนเฟืองพี่น้อง หอยก็หลาย ได้สุบาทหอยน่ะ ฆ่าบ่ตาย หอยเชอรี่พี่น้อง ปลาขอเนี่ยน้ำจนขุ่นได้ยามมื้อเช้านะ บ่อนยามมื้อคืนนะ น้ำจนขุ่นตอนเช้านะ มันลิ้นไต่น้ำยามมื้อคืนนะ ปลาขอนะ ฮะ นี่วางมุมนะ ได้เคยได้มุม ปลาขอมันอยู่โซน โซนนี่พี่น้อง โซนปลาขอ ไปเอามุมพู้นก็ได้ หอยก็หลาย มาหอย เป็นไดเป็นได น้ำเย็น บ่ต้องลงก็ได้พี่น้องสาตัวนี้หาวเอา หาเอาก็ได้กินพี่น้องแต่ว่าปลาขอเยอะสิบ่ได้เห็นโอ้ไผ่ออกหรอ ปลาขอพี่น้อง ได้อยู่ เยอะนักปลาขอน้อย พอได้กิน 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 ขอตัวซับนี่แหละ โอ่งก็ได้
จะหลุดนี่ดิ
นี่ตัวลุ้น ตัวเยอะมีอยู่ ถ้าบงงมิลี่หมดได้ดอกตัวเยอะนะ
นั่นแหละ
เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนพี่น้อง จะมาเบิ่งอีกรอบหนึ่งพี่น้องบ้าน เก็บผัก กินกับเผาป่าก่อนพี่น้อง ผักสลัดเฮา ผักเผาป่าก่อน หลังจากเฮาได้พอยากพอกินเราก็ เฮ็ดกินพี่น้องหลังจากที่เฮาคนเพืองนะพี่น้อง คนเพืองเฮาก็ หาเมนูแล้วพี่น้อง สลัดทันเยอะพี่น้องเราก็มาเล็มเอา เล็มออกจากนานให้มัน บางๆเบาบางแล้วพี่น้อง อย่างเงี้ยเขาก็ดึงออกมา เก็บสลัดมากินกับเผาปลาพี่น้อง เผาปลาคอน้อยสองโตแล้วก็ปลาตะเพียน สองโตพี่น้อง ก็เลยตำเจียวส้ม เจียวส้มกิน คะน้าเขาก็ ในการอยู่พี่น้อง ถ้าบลกอ้อมมันก็เน้น ถ้าบลกอ้อมมันก็เน้น เน้นแป้งเฮา เป็นอย่างอ่อนอยู่พี่น้อง กินข้าวบ่ายกินข้าวเที่ยงบ่าย ล้างน้ำพี่น้อง นี่จากน้ำพี่น้องนะ เผาปลาพี่น้อง ปลอดสารพี่น้อง ผักเฮา ล้างดินออกเอากินได้เลย เป็นสลัดอ่อนอยู่พี่น้อง พี่น้องแห่ นี่ท่านได้สร้างออกอยู่ พี่น้อง ไว้สูงเลยกว่า มันสุกง่ายบ่
โอ้ไว้ลงก็
เจียวเฮาพี่น้อง เจียวผัก มากินนำกันเด้อพี่น้อง บรรยากาศ แซ่บอีสานมัน หอม กาด เมนูแซ่บๆพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับ บรรยากาศ ครับ